เกิดอะไรขึ้นกับลูกกูวะเนี่ย พ่อจ๋าแม่จ๋าเรนทำไงดีเนี่ยเฮ้ย ฝนตกอีกโอ้ยซวยซ้ำซวยซ้อนอะไรวะเนี่ย ทำไงวะเนี่ยเฮ้ย มันเป็นตอนนี้อีกวะ แม่งเอ้ย เราทำไงวะเนี่ย ทำไงกันวะ เฮ้ย ฮะอะไรนะ
น้องเปิดไฟฉุกเฉินเดี๋ยวพี่ดูรอให้
จริงเหรอพี่
เร็วสิ น้องไปรอบนรถเถอะฝนตกหนักอ่ะเดี๋ยวพี่ทำตรงนี้เอง
ถึงผมจะช่วยพี่เปลี่ยนยางไม่ได้อะแต่ผมก็ถือร่มให้พี่ไม่เปียกได้นะ พี่มีอะไรให้ผมช่วยอีกไหม
เดี๋ยวพี่หน่อยสิ
ขอบคุณนะพี่ ถ้าไม่ได้พี่ช่วยไว้อะผมไม่รู้จะทำไงอะ
ถ้าขับรถอ่ะก็ต้องทำให้เป็นอย่าสักแต่จะขับ คราวหน้ามีปัญหาจะได้ทำเองได้ เอาล่ะเสร็จแล้ว
หมวกกันน็อก พี่โคตรหล่อเลยอ่ะ ไม่สิคือ
ขอบคุณสำหรับคำชม นี่พี่ขอคืนนะ ทีหลังอ่ะอย่าเอาล้อไประเบิดเล่นที่ไหนอีก แล้วก็รีบกลับได้แล้วฝนตกหนักเดี๋ยวจะไม่สบายเอา เร็วสิพี่ได้รีบกลับเหมือนกัน
ครับครับ ขอบคุณนะครับ